ทั้งสองจะสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
ใช่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เจ้าบ่าวห้าเช็คนับพร้อมกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เต็มที่ครับ ถือว่าภารกิจสำเร็จครับ
โอ้สวยงามมากค่ะ
และคุณตามก็ทิ้งเจ้าสาวผมอีกแล้วครับ
เออ
ขนาดเราสองคนยังไม่ทิ้งกันเลยนะครับ นี่คือน้องชายนี่คือพี่สาวนะครับ
ใช่ สาวใช่ค่ะ
วันนี้ดีใจนะครับ ได้มายืนเคียงคู่นะครับ กับพี่สาวสุดแกร่งสุดเก่งคนนี้นะครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะได้ยืนเคียงข้างน้องชายนะคะ
ใช่ครับยินดีครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าอุปสรรคมันไม่ใช่ปัญหาของเราในค่ำคืนนี้นะค่รับ
ใช
สิ่งที่แตกแตกไปนะครับ ทั้งสองคนจะสร้างขึ้นมาใหม่ครับ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณตามอย่าทิ้งนะ
อ่า
ทิ้งไม่ได้